แม่ครับ ไปสายอีกแล้วครับ ที่สองที่มั้งเรียกไป เริ่มต้นด้วยคำว่าสายแล้วครับวันนี้ออกแต่งตัวกันนะ
ไปทำงานนะนะทำโชค ไปทำงานนะนะ บ๊ายบาย
เชียงใหม่อากาศอย่างหนาว หนาวมาก ไปละสายแล้วรีบไปก่อนเจอกันครับ แม่ทำกับข้าวเหรอ
เจ้า
ข้าวซะก่อนดูของข้าวหมามีทำให้ซะก่อน ของข้าวหมามีทำให้
ชิมดูไหม
ของข้าวแม่เป็นลูคีเมียเหรอ
ไม่หรอ
ทำไมแม่ทำพวกหัวอย่างนั้นนะครับแม่โกนผมมาแล้วเหรอ
หนาวไปทำงาน
สวัสดีครับสวัสดีลูกยัง ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ สายแล้วสายแล้ว หูฟันออกปาก ฟันออกปากเลยอ่ะ
It's a specific kind of dough.
ซาลาเปาที่ทำงาน
And it's Chinese.
อันนี้ไส้แล้วไข่เค็มป่ะ
ไข่ลาวา
เอก
Lava. Egg lava.
อะไรอะแบล็คบีน
Black bean. Black bean, red bean. Just an egg in there.
อันนี้เลยครับของเด็ดครับ น้ำพริก ปลานะครับของแม่ อันนี้ไส้อั่วนะครับแล้วก็ไข่ สองฟองโอ้ยน่ารักจังไปซื้อแล้วก็มี แตงกวานะครับมาให้ สุดยอด กินทั้งโต๊ะทำงานเลยครับ วันนี้มีจ็อบถ่ายวิดีโอแค่จ็อบเดียวนะ เป็นวิดีโอ ครู ดนตรีคนใหม่มาต้องไปถ่ายเขา ไปลงเว็บไซต์ โคตรอิ่มเลยอะ คือทำงานหลังเที่ยงนี่คือถ้ากินเบิ้ล2จานก็คือ เกมนะ ไปละมีงานตัดต่อเยอะแล้วรออยู่ วันนี้เราตกมาได้สองอีกหนึ่งคนครับนาตาลีครับผมนาตาลี <laughs> วันนี้นาตาลีจะไปยิมด้วยนะครับ Go to gym ความสุขที่สุดนะครับของวันก็คือวันที่เราได้เลิกงานแล้วนะครับ แล้วก็จะไปทุกข์ต่อนะครับ เพราะเราจะไปยิม <laughs> วันนี้ตกมาได้หนึ่งคนนะครับนาตาลี โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่ยิมครับ เฮ้ย พี่ออฟว่า เอ้ย ห้ามเบี้ยวนะ
ใช่ นี่ไปเปลี่ยนชุด
<laughs> ไป
เอไปขึ้นรถรถไปไหน
เฮ้ย พี่ออฟไปว่ะ เฮ้ย ตกพี่ออฟสำเร็จวันที่2เย้ยอด เดี๋ยวเก็บของกัน ไอที่ทุกคนออกกำลังกาย ไม่เหงาเดียวดายอีกต่อไป โอ้พวงมาลัยลอกอย่างเงี้ยทำไงอ่ะ ไปครับ ไปครับ ไปยิมกันครับทุกคน ไปละพี่ออฟไปนู่นละ ลืม คือวันนี้ก็ลืมถ่ายนะ กะว่าจะถ่าย ว่าตอนเที่ยงไปกินอะไรมาให้ดูแต่ก็แบบลืม เดี๋ยว พรุ่งนี้แล้วกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ ไปกินข้าวเที่ยงที่ไหนแล้วเดี๋ยวจะถ่ายไปให้ดูนะ คือวันนี้ไปกินร้านขนมจีนก็อร่อยมาก ร้านประจำวันเลย โอเคไปแล้วเจอกันที่ยิมดีกว่า วันที่2ครับผม ชาวแก๊งชาวแก๊งนะครับ ชาวแก๊ง นาตาลี โอ้โห ชมพูมาเลยครับวันนี้ แรงบันดาลใจสุดๆ วันนี้แดดโคตรแรงเลย นี่ได้ไหมคนหนึ่งได้ไหมคนหนึ่งบ๊อบบี้บ๊อบบี้ บ๊อบบี้ พ่อหลวงเปรม
เตรียมชุดไว้หน่อยเหรอบ๊อบบี้
พ่อหลวงแห่งเปรมนะบ๊อบบี้อ่ะ
เตรียมไว้นิดนึง
โอ้โหตัวนี้แดดโคตรแรงอ่ะ ดู เดินโคตรเร็วเลยดู ไม่รอเลยโคตรฟิต ฟิตโคตรโคตรนะครับ เทรน อาตาลีจะเป็นเทรนเนอร์ให้เรานะครับ นี่เทรนเนอร์ ยืดเส้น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  กระโดดตบก็มาครับกระโดดตบก็มาครับผม กระโดดตบก็มาครับ นี่คือนาตาลีนะครับผู้ที่เป็นเทรนเนอร์ของเรา และข้างหลังนาตาลีนั้นก็เป็นพี่ออฟ What next? จึงจึงจึง How many time?
3 times 10.
Wow. ไม่ไหวแล้ว ว้าว Oh, balancing. Oh. You can do like a squat, squat. Yeah, squat, squat them. Ah. <laughs> Oh. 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 Balance นี่ต้อง balance สองข้างที่ต้อง balance สองข้าง เอ้ยเอ้ยวันนี้แสดงว่าหนักกว่าวันนี้แสดงว่าหนักกว่า แรงวันนี้ปวดแขนฮะ ปวดแขน เช The first one, the first round. <laughs> Say something.
อ๋อ นี่ผู้เชี่ยวชาญ ผ่านมาแล้ว อ่ะ พี่อันนี้เซตแรกนะ เป็นไงพี่ โคตรโหด three set นะ three set โอ้โหดูแขนมัน Easy Easy เละ จบวันนี้แล้วครับ1 วัน เฮ้ยแต่วันนี้เราแม่งเล่นเลิกดึกนะ
ดึกดึกทุ่ม
ใช้ได้นะเดี๋ยว
ทุ่มพอดีอะ
อันนี้สมาชิกเรานะครับสมาชิกใหม่
สมาชิกใหม่ Hell yeah. Tomorrow, one more time.
พรุ่งนี้เหรอ
Yes.
ก็ได้วะพรุ่งนี้อีก1 วันนะครับ พรุ่งนี้เราจะพายิมอีกนะครับพี่ออฟด้วยนะครับพี่ออฟพรุ่งนี้เอาชุดมาด้วยนะครับ นาตาลี See you tomorrow. See you. Bye bye bye. จบอีก1 วันนะครับกับโต๊ะ vlog นะก็ ดีใจ ที่ทำวันที่3สำเร็จแล้วนะแล้วก็มายิมเป็นวันที่2ได้แล้ว มีเพื่อนใหม่เพิ่มขึ้นมาอีก1 คนนะ โอเคยังไงก็ฝากติดตาม TJ Diary ด้วยนะครับก็จะพยายามทำคลิปเรื่อยๆนะ ตอนนี้แบบรู้สึกแบบปวดแขนมากแบบปวดตรงเนี้ย สุดๆเลย โอเคยังไงก็ฝากติดตาม TJ Diary ด้วยนะครับก็จะพยายามทำคลิปเรื่อยๆนะ ฝากด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ